เรากำลังจะสึกรถเหมือนเหมือนรถไปบวชมาง่ายเหมือนปอกกล้วยไหมแต่คนซื้อรถคันนี้ไปก็ถือว่าโชคดีเซ็นออนไลน์อนุมัติภายในวันก็ส่งรถถึงสงขลาเลยอันนี้แย่งแย่งกันซื้อผมก็งงเหมือนกันทำไมแย่งกันซื้อสีติ๊กเกอร์สีเหลือง Fortuner มีมันเป็นสิบสิบคันนะแย่งเอาคันนี้ อ่ะ นี่วิธีการลอกติ๊กเกอร์ที่เขา wrap มาไม่ต้องเป่าร้อนเลยเหรอ
ครับไม่เป่าครับ
เพราะว่าอะไร
ก็ลอกได้อยู่ครับ
มันลอกได้อยู่เพราะมันเป็นติ๊กเกอร์แบบพิเศษบอก
ครับ
ติ๊กเกอร์อย่างนี้เขาต้องเป่ามันบอกขั้นติ๊กเกอร์อย่างสิอ่าถ้าติ๊กเกอร์อย่างนี้ต้องเป่าเพราะมันติดแน่นอันนี้ใช้มือเลย
ครับ
อ่าไหนนะโชว์หน่อยเหมือนสึกใช่ไหมกำลังเหมือนเหมือนรถไปบวชมาเรากำลังจะสึกรถ <laughs> อ่าถอดผ้าเหลืองออกนี่อ๋อลอกได้เลยนี่ไม่ต้องเป่าร้อนเลยถ้าเป็นอย่างนั้นจะต้องมีไดร์เป่าให้ร้อนๆก่อนแล้วค่อยลอกเมื่อขั้นนี่ใช้เวลาจักนาที
โดนอยู่แล้วครับ
บอกแต่สีบติดออกมาน้ำตัว
บ่ครับ
ง่ายเหมือนปอกกล้วยไหม
ง่ายอยู่นะ
เห็นไหมปอกสีเหลืองออกมาข้างในเป็นสีขาวง่ายเหมือนปอกกล้วยสุกเลยคือคันนี้นี่ ลูกค้าเขาซื้อเงินผ่อนซื้อเงินผ่อนอันนี้ไฟแนนซ์เขาไม่ได้จัดรับจัดสีเหลืองไฟแนนซ์ต้องจัดสีขาวเป็นเป็นต้องเป็นสีของตัวรถตัวรถจริงคือสีขาวหลังคาดำ black top หน้ารุ่นนี้เลยต้องลอกออกเพื่อจะได้ถ่ายรูปแจ้งประกันอ่าแจ้งประกันแล้วก็โอนถึงจะโอนได้เวลาเราต้องไปตรวจขนส่งว่าคันนี้มันเป็นสีขาวเพราะหน้าเล่มมันเป็นสีขาวดำไงขาวหลังคาดำถ้าเอาถ้าเอาแบบนี้ไปโอนโอนไม่ผ่านนะเอาไปตรวจโอนเพราะว่าอะไรมันเจอติ๊กเกอร์สีเหลืองเขาไม่รู้ว่าข้างในสีอะไรเราต้องลอกออกให้ขนส่งเขาเห็นแต่คนซื้อรถคันนี้ไปก็ถือว่าโชคดีเพราะว่าสีเดิมนี่ไม่เคยโดนมันไม่ค่อยได้สัมผัส
คือมันอยู่แค่ในฟิล์มนะ
มัน อ่าอยู่ในฟิล์มเหมือนห่อไว้อะเจ้านี้ลูกค้าที่ซื้อไปนี่เขาอยู่ที่สงขลานะเซ็นออนไลน์
อยู่ภาคใต้เหรอ
ใช่เซ็นออนไลน์เซ็นอนุมัติภายในวันเราก็ลอกเดี๋ยวไปตรวจโอนตรวจอะไรแจ้ตรวจสภาพเสร็จปุ๊บทำความสะอาดก็ส่งรถถึงสงขลาเลยไม่ต้องมาที่เต็นท์ก็ได้ถ้ามั่นใจเพราะคันนี้มันเดิมผมรีวิวให้ดูแล้วว่าคันนี้มันเดิมมันสวยอันนี้รถวิ่งไม่วิ่งห้าหมื่นโลรถปีหกสี่
เออเสียครับระวังมันหลุดมาด้วยนะครับ
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้สีตัวรถหลุดยาก
มันแยกกันอยู่
อ่ามันแยกกันอยู่
มันแยกกันอยู่
นอกจากรถเคยทำสีถ้ารถเคยทำสีไม่แน่ใช่ไหมถ้ารถเคยทำสีมานะไม่ใช่สีเดิมจากโรงงานเราดึงนี่สีหลุดติดติ๊กเกอร์มาเลยนะข้างในจะเห็นเป็นพลาสติกเลยนะเห็นเนื้อเหล็กเลยนะอ่าอันนี้ไหมอันนี้สีเดิมโรงงานนี่ ติดแน่นเออ อ่าโอเคเอาไปดูภายในรถไหม นี่ต้องลอกทั้งคันเลยนะนี่อืมลอกไหม อืม คันนี้แย่งแย่งกันซื้อผมก็งงเหมือนกันทำไมแย่งกันซื้อสีติ๊กเกอร์สีเหลืองอีกมีผมมี Fortuner มีมันเป็นสิบสิบคันนะแย่งเอาคันนี้
แต่ว่าแย่งแย่งแค่คันนี้คันเดียว
<laughs> คันอื่นมีนะมีให้เลือกไม่วิ่งน้อยกว่านี้อีกไม่วิ่งสองหมื่นกว่าโลก็มี
สองหมื่นเก้าสามหมื่นประมาณนี้ครับ
เออมีใหม่แล้วก็ใหม่ด้วยอันนี้รถปีหกสี่ผมมีปีหกเจ็ดนู่นหกหกหกเจ็ดเยอะแยะเลยนะถ้าใครสนใจ Fortuner ทักเข้ามาได้อ่าหรือสนใจ MU-X สนใจอะไร Ford Everest Pajero มีมีครับมีให้เลือกรถเจ็ดที่นั่งอ่ะอันนี้เดี๋ยวเสร็จปุ๊บก็ไปทำความสะอาดให้ลูกค้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คนั่นเช็คนี่ให้เรียบร้อยเตรียมส่งสงขลาโอ้โหจากอุดรไปสงขลาส่งฟรีนะอ่า ส่งฟรีทั่วประเทศอ่าโอเคครับผมเดี๋ยวผมลอกให้นะครับโอเคครับสวัสดีครับเต็นท์มังกรนะครับ
ลอกเบิดจักเทียเนี่ย เอาเสร็จแล้ว เรียบร้อย